วิธีการเบื้องต้นทำไง มองไปที่ผม แยกชิ้นส่วนนะ พิจารณาแบบแยกองค์ประกอบก่อนผม ขน เล็บ แล้วเราชอบใจผม หรือไม่ชอบใจผม ชอบใจขนหรือไม่ชอบใจหรือเล็บไปที่ฟันไปที่หนังไปที่เนื้อที่เอ็นที่กระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่ในกระเพาะ แล้วก็อาหารเก่าในกระเพาะอุจจาระที่พร้อมที่จะไหลออกมา จบนะงานเนี้ย <coughs> ถ้ามองไปอย่างเงี้ยเราเริ่มเห็นด้วยความเป็นของปฏิกูลแล้ว เอาถ้าธาตุดินได้ก็ธาตุน้ำด้วย ดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมัน น้ำไขข้อ น้ำเสลดแล้วก็น้ำปัสสาวะ อันนี้จบเลยนะในกายมีแค่นี้ แล้วยังมีไฟด้วยมีธาตุไฟที่อบยังกายอดอุ่มไฟที่ทรุดโทรม ไฟอย่างหนึ่งเรียกปาจกาเตโชก็เผาอาหารก็ย่อย ในตัวชีวิตตัดนอกกากลาไปย่อย <coughs> ย่อยอาหารแล้วก็ไฟที่ทำให้แก่ง่อมทรุดโทรมแล้วก็ในที่สุดจริงๆก็ถูกเผาจนเหี้ยมเกรียมไป แล้วก็ยังมีกลุ่มธาตุลมนะ เดี๋ยวก็ลมดันขึ้นเบื้องบน แล้วก็ลมพัดลงเบื้องล่าง ก็มีในช่องท้องก็มีลมอยู่ ในลำไส้ก็มีลมอยู่ แล้วก็มีลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วก็ลมที่พัดผันไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ที่ทำให้กระดิกมือกระดิกเท้ายืนเดินนั่งนอน เห็นไหมว่ามองอย่างนี้มองเห็นเป็นธาตุดินคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อธาตุน้ำคือดีเสลดหนองเลือดเหงื่อธาตุไฟคือไฟยังกายอบอุ่นเป็นต้นแล้วก็ธาตุลมลมพัดขึ้นเบื้องบนเป็นต้น เอามองมนุษย์อย่างนี้เบ็ดเสร็จปุ๊บเห็นด้วยความเป็นสัตว์บุคคลไหมครับ เห็นด้วยความเป็นธาตุ เห็นด้วยความเป็นอาจจะเป็นสัตว์สัมภาระ แต่ยังมีบัญญัติซ้อนบัญญัติอยู่ แต่ไม่เป็นไรอย่างนี้เริ่มเจาะไปแล้ว ถ้าท่านมองแบบนี้เบ็ดเสร็จความกำหนัดขัดเคืองยินดีและไม่ยินดีทั้งหลายก็เริ่มค่อยๆคลายตัวนะครับ